กลับมา ค่อยๆช้าๆ A นี้ก็จะสามารถทำให้โดรนเข้าไปบินในงานออโต้ได้เลยนะครับผมสตาร์ท
ศูนย์พัฒนาโดรนศูนย์ซ่อมโดรนฝึกบินโดรนทำประกันโดรนจำหน่ายอะไหล่โดรนสั่งปุ๊บส่งปั๊บมีศูนย์บริการมากกว่า 30 แห่งในประเทศไทยและมีระบบหลังบ้านช่วยเหลือได้ตลอดเลยครับ
วันนี้ก็จะมาเปิดตัวลำ BB โดรนตัวนี้ก็เป็นโดรนน้องใหม่นะครับของเฮียเบิ้ลบินโดรนนะครับผมตัวนี้เราก็ภูมิใจนำเสนอนะครับเป็นโดรนขนาดเล็กน้ำหนักเบาแต่บรรทุกน้ำได้ถึง 20 ลิตรนะครับสามารถยกคนเดียวได้ไปพื้นที่เล็กๆได้หรือว่าทำงานใหญ่ก็ได้นะครับเป็นโดรนที่เหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือนไม่ได้เน้นรับจ้างมากมายนะจ๊ะตัวนี้ก็น่าจะเอาไว้ใช้เลยนะครับเหมาะมากตัวนี้นะจะภาคเหนือบนๆนะครับหรือว่าจะเป็นภาคอีสานได้นะครับหรือว่าเป็นแปลงใช้ส่วนตัวนะครับตัวนี้ของเราก็ออกไปกันเยอะแล้วนะจ๊ะรูปร่างลักษณะทันสมัยเลยเป็นโดรนที่สามารถเปลี่ยนจากถังน้ำเป็นถังหว่านได้ง่ายๆนะครับผมนะฮะเป็นโดรนที่สามารถใช้แบตเตอรี่อะไรก็ได้จะเป็น 12S 16,000 มิลลิแอม 22,000 มิลลิแอมก็ใช้ได้ต้องเสียบใส่ได้รองรับนะครับทั้ง 14S ก็ใส่ได้นะครับผมกับช่องเสียบปลั๊กที่ทันสมัยสามารถเสียบได้ง่ายๆนะจ๊ะ ถอดเปลี่ยนแบตได้ง่ายนะครับ มากับขุมพลังมอเตอร์ X9 พัทถึง4ตัวตอนนี้เราก็เป็นโดรน4มอเตอร์นะครับก็ใส่มอเตอร์ X9 พัทไปเลยมอเตอร์ชนิดที่ทำให้ประหยัดพลังงานสามารถยกน้ำหนักได้เยอะนะครับผมตัวนี้มากับระบบหัวเจ็ตเป็นโดรนที่ใช้2หัวเจ็ตนะจ๊ะหัวเจ็ตของเราก็สามารถเก็บได้เวลาเก็บลำโดรนหรือว่าปรับมุมจานเหวี่ยงของเขานะครับผมสามารถปรับมุมได้ให้ยิงตรงลงหรือว่าจะให้เฉียงออกด้านหลังหน่อยๆมากับรีโมทรุ่นใหม่นะครับผมที่มีฟังก์ชันอันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่ม channel เข้าไปที่ทำให้ใช้งานได้ง่าย ตัวรีโมทสวยงามนะครับเหมาะกระชับมือมีพัดลมระบายอากาศ มาที่ตัวชูโรงเรือธงของเราเลย ที่ทุกคนก็อยากจะได้กล้องที่เป็นกล้องที่คมชัด แล้วก็สามารถก้มเงยได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งติดกล้องเสริมกันอีกแล้วต้องสามารถปรับได้แบบ smooth โอเคไหมครับผมเอาไว้ใช้ยังไงนะครับ เวลาเราบินไปนะครับ แล้วถ้ามันมีแสงเข้ามาเราก็สามารถก้มเพื่อหลบแสงสะท้อนเข้ามาในกล้องได้นะครับ หรือว่าไปถึงที่ปลายคันนานะครับ แล้วเราอยากจะ mark จุดนะครับ เราก็อยากจะรู้ว่าโดรนเราถึงที่ปลายคันนาหรือยังสามารถก้มดูได้เลย โอเคไหมครับผม เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันในรีโมทตัวใหม่ของเรานะครับผมที่เพิ่มเยอะขึ้นนะครับ แต่ทำงานได้สะดวก โดยที่เราจะได้ไม่ต้องมาจิ้มที่หน้าจอสัมผัสมันเยอะนะครับผมมี Channel A ขึ้นมานะครับ ก็คือกด Channel เป็นเปิดปิดนะครับไฟ LED อ้าวนะครับ ปุ่ม C นะครับก็เป็นการปิดเปิดเรดาร์กันชนนะครับผมด้วยปุ่มเดียวนะครับ และปุ่ม D นี่นะครับผม ก็สามารถกดปุ๊บโดรนก็จะบินกลับมาลงจอดณจุดที่ขึ้นครั้งสุดท้ายได้เองนะครับ ก็คือว่าทำให้ง่ายต่อการขึ้นลงนะครับ คราวนี้มาเจอฟังก์ชันที่เสริมเข้ามาอีกนะครับ มากมายเลยนะครับ ก้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัว Mark A Mark B นะครับ ไว้สำหรับตอนบินงาน AB Mode นะครับ นะฮะง่ายๆนะครับผมนะจะ แล้วตัว volume ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับผมก็จะเป็นงานเพิ่ม volume ปั๊มน้ำและเพิ่ม volume ลิ้นจานหว่านนะครับ ก้านตัวนี้นะครับ โอ้โห ที่ทุกคนว้าวกันมากเลยนะครับผมก็คือก้านปิดเปิดปั๊มน้ำนะครับ ปกติก็จะเป็นแค่การปิดเปิดปั๊มน้ำปกตินะครับ ปิดและเปิดปกตินะครับผมแต่ตัวนี้เพิ่มฟังก์ชันพิเศษคือก้านตรงกลางนะครับผมพอโยกมาตรงกลางปุ๊บ เวลาเราบินนะครับ เดินหน้าไปนะหยุดปั๊มปิด เดินหน้าปั๊มเปิดเป็นไงครับ เวลาเก็บงานก็จะง่ายขึ้นนะครับผมนะฮะ มาก้านฝั่ง ซ้ายมือนะจ๊ะก็จะเป็น ก้านที่ว่าไว้สำหรับสับโหมดนะครับ เราจะบิน ระบบ GPS หรือระบบ auto เราก็จะก้าวมาที่ตัวกลางนะครับ ถ้าจะบิน manual ถ้าระบบมีปัญหานะครับผมเราก็จะสับโหมดนะครับ หรือว่าต้องการให้มันหยุดการทำงานนะครับ เราก็จะสับมาที่ manual แล้วก็เราก็จะโยกกลับมาที่ระบบ GPS คืนนะครับผมหรือว่าเราจะบินระบบ AB Mode ที่ว่าเราไม่เขียนแผนที่นะครับ แต่ต้องการให้โดรนบินระบบ auto ผสมกับบินมือนะครับผมก็จะมาที่ระบบ AB Mode นะครับตอนนี้เราก็มีสอนให้ด้วยนะครับ เราก็แค่โยกมาที่ระบบ AB Mode แค่นั้นเองนะครับผมความชัดของกล้องนะครับ ผมเป็นระบบ 1080p นะจ๊ะ มานี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์ ระบบน้ำให้ดูนะครับ ว่าระบบน้ำของเรามันฟุ้งฟิ้งขนาดไหนนะจ๊ะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูละอองน้ำของตัวลำ BB drone นะครับผมว่าจะฟุ้งฟิ้งขนาดไหนนะครับแล้วก็สามารถลดละอองน้ำได้นะครับผมอยากจะให้มันฟุ้งมากฟุ้งน้อยนะครับถ้าเจอลมก็สามารถเพิ่มเม็ดของน้ำยานะครับให้เป็นเม็ดใหญ่ได้นะครับเพื่อจะได้ไม่ปลิวไปตามลมนะครับก็แค่เปิดปั๊มน้ำนะครับ แค่นั้นเองนะครับผมลดเพิ่มปั๊ม เพิ่มแค่นี้เองนะคะอันนี้ก็คือฟุ้งมากนะครับมันก็จะเห็นไหมครับว่ามันจะปลิวนะครับผมแล้วเราก็สามารถมาลดที่หน้าจอได้นะครับผมอยากจะให้ ปั๊มน้ำมันออกเห็นไหมครับ ออกเท่าเดิมแต่ จานนะครับก็จะหมุนรอบต่ำลงก็จะทำให้ละอองนะครับเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่าอุ้ยอยากจะแบบหนักๆเลยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้การเห็นละอองน้ำก็จะน้อยลงนะครับแต่ละอองน้ำหนักแล้วก็ตกลงอยู่ที่พื้นอยู่ดีนะครับตัวนี้เอาไว้สำหรับคุมเลนเนาะตัวนี้เราก็เอาไว้สำหรับคุมเลนนะจ๊ะนี่ก็คุมได้ความกว้างอยู่ไม่เกิน6 เมตรนะครับผมตัวนี้สวยเลยนะครับหรือว่าถ้าอยากจะโชยรวงหรือ พ่นยาฆ่าหนอนหรืออะไรงี้นะครับเราก็ไปที่ละอองเพิ่มขึ้นละอองขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมก็ทำให้เห็นไหมครับว่าแต่ตัวลำของจริงนะครับเดี๋ยวเราจะไปบินที่หน้างานนะครับจะดูนะครับว่าพอเจอแรงลมของใบพัดกดยามาลำมันจะสวยกันขนาดไหนนะครับละอองยาที่ออกมาจะสวยกันขนาดไหนนะจ๊ะนะฮะ เดี๋ยวเรานะครับผมมาพบกับราคาของ BB drone นะครับผมนี่นะครับ ตัวเล็กแต่สเปคใหญ่นะครับราคาก็เบาๆนะจ๊ะ ราคาของเขานะครับผมมาพร้อมกับตัวลำและรีโมทนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอันมากมายนะครับผม ระบบความปลอดภัยของเรานะครับก็มีให้นะครับผมก็จะมีเรดาร์กันชนนะครับผมแล้วก็เรดาร์ตรวจจับความสูงนะจ๊ะราคาของตัว BB drone ของเรานะครับผมก็จะมีมาให้2เซตนะครับเป็นเซตเริ่มต้นนะจ๊ะก็แบตเตอรี่12 เซลล์นะครับผม 16,000 มิลลิแอมนะครับ4ก้อนนะจ๊ะเราให้ถึง4ก้อนเลยนะครับ 238,500 นะจ๊ะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มถังหว่านนะครับเราก็ให้ชุดถังหว่านนะครับผม1ชุดนะครับตัวถังพร้อมกับหัวจานหว่านนะครับผมตัวนี้เพิ่มมาอีกแค่ 22,000 บาทแค่นั้นนะครับผมราคายกเซตเลยแล้วเราก็มาต่อสายสัญญาณของมันนะครับ แค่นี้เองนะจ๊ะ เสร็จแล้วครับนะครับทั้ง ถังสารน้ำแบต4ก้อนพร้อมเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ PC 3,000 นะครับแล้วก็ถังหว่านอีก1ใบนะครับผมจบอยู่ที่ 265,000 บาทครับผมนะครับสามารถซื้อกับตัวแทนหรือว่าอ้าวนะครับผม ใครที่อยากจะเข้ามาชม BB drone ของเรานะครับก็สามารถเข้ามาชมตัวลำกันได้ทุกวันนะครับผมมาอยู่ที่ศูนย์สวรรคโลกก็ได้นะครับหรือว่าอยู่ที่ร้านสาขาของเรานะครับผมทั้งภาคเหนือนะครับก็มีหลายจังหวัดนะครับพิษณุโลกนะครับผมอุตรดิตถ์นะครับผมลำพูนอย่างนี้ก็มีนะครับผมนะครับมีเราวางไว้อยู่ที่หลายจุดนะครับผมตัว BB drone นะครับผมก็มีศูนย์บริการ มากกว่า 18 ศูนย์นะครับผมที่รองรับและบริการหลังการขายของ BB drone นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันหน้าไร่นะครับผมว่าตัว BB drone ทำงานจริงนะครับผมจะคล่องแคล่วว่องไวแบบไหนนะครับผมมากับบอร์ด B9 นะครับผมแล้วก็เก็บงานได้สวยงามนะครับจะไม่มีเสา GPS หรือดอก GPS ออกมาให้เกะกะเลยนะครับเราซ่อนเก็บไว้แบบสวยหรูเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปชมการทำงานของ BB drone ที่งานจริงกันได้เลยนะครับผม อ้าวนะครับผมอันนี้เราก็มาถึงแปลงนากันแล้วนะครับก็จะมาลองกันที่นาจริงๆก็จะมาดูทั้งงานพ่นสารน้ำแล้วก็งานหว่านปุ๋ยกันเลยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะใช้แบต แค่12เซลล์นะครับตัว 16,000 มิลลิแอมมาดูนะครับว่ามันจะยกน้ำได้กี่เที่ยวบินนะครับแล้วก็ดูว่าการอัตราการสิ้นเปลืองของแบตเตอรี่นะครับต่อน้ำ1ถังแบตเตอรี่จะใช้ไปกี่โวลต์นะครับผม กลับมา
2.12 ไร่นะครับ ใช้น้ำไป 23 ลิตร เฉลี่ยแล้วก็ตกไร่ละ 10 ลิตรต่อไร่นะครับ
นะฮะนี่คือเราเปิดเต็ม
เปิดเต็ม limit
นะฮะครับผม อยากจะรู้ว่าเปิดน้ำได้เยอะขนาดไหนนะครับผมนี่เราเปิดให้เต็มที่เลยนะครับผมนะฮะ
แบต
แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่จ๊ะ
46.7 ครับ
โอ้โหใช้ไปน้อยมากเลย
ขึ้นในอีกรอบหนึ่ง
นะครับผมตามยิงขึ้นได้อีกรอบหนึ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งสิดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผมลองได้เลยนะจ๊ะ ครับผม
ครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวบินรอบที่2นะครับแบตเหลือที่ 46.7 นะครับ อีก 15 ลิตร
โอเค ตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนถังหว่านนะครับผมโดรนของเราก็ใส่ถังหว่านได้นะครับแค่ยกถังน้ำออกแค่นั้นเองนะครับครับ เราจะไม่มีปลั๊กสัญญาณนะครับแค่ปลดท่อน้ำออกแค่นั้นนะครับผมสามารถทำงานคนเดียวได้นะครับ ถังหว่านเรานะครับผมสามารถใส่ได้ถึง25 กิโลนะครับผมตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับผมเวลาปุ๋ยหมดโดรนก็จะหยุดทำงานนะครับก็สามารถไปต่องานได้เลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็น บอร์ด V9 นะครับถ้าปุ๋ยหมด ที่ปลายงานนะครับเราสามารถเริ่มต้นใกล้ตัวเราได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นจานหว่าน360 องศาแล้วนะครับก็จะมีตัวกวนปุ๋ยที่เป็นหมวกนะครับผม ตัวนี้ปุ๋ยก็จะไม่ไปขัดเหมือนรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าก็จะเป็นรูปตัว U นะครับผมพอเป็นรูปตัว U เสร็จแล้วก็ มันก็สามารถไปขัดกับเม็ดปุ๋ยได้ตัวนี้เป็นรูปทรงหมวกนะครับผมตัวนี้ก็แค่ต่อเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับผมใช้เวลาต่อไม่เกิน3นาทีก็เสร็จแล้วนะครับผมในการต่อถังหว่านนะครับผมนะฮะ ต่อเซ็นเซอร์ถังหว่านเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปต่อปลั๊กสัญญาณด้านหลังนะครับผมนะฮะตัวปลั๊กสัญญาณของเรานะจ๊ะทำไว้ด้านหลัง สูงนะครับไม่ต้องก้มลงแล้วนะครับตอนนี้นะจ๊ะก็มีทำตัวเป็น pot กันน้ำให้เรียบร้อยนะครับเป็น pot ขนาดใหญ่นะครับจ่ายไฟได้เยอะนะครับก็แค่นั้นเองครับเสร็จแล้วนะครับแค่หมุนเข้าไปก็พร้อมที่ทำงานแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยนฟังก์ชันจาก พ่นยานะครับเป็นหว่านปุ๋ยนะครับง่ายๆนะครับที่รีโมทได้เลยนะจ๊ะ เราจะมาดูกันนะครับว่าแบต1ก้อนนะจ๊ะเราจะขึ้นปุ๋ยได้กี่รอบนะครับ รุ่นนี้เหมาะมากเลยนะครับที่จะเป็นอยู่ในครัวเรือนนะครับโอ้โหนะฮะถ้ามี อยู่ในครัวเรือนแล้วก็ไม่ต้องสนใจใครแล้วนะครับอยากจะไปหว่านวันไหนก็หว่านได้อยากจะไปพ่นวันไหนก็พ่นได้เลยนะครับผมวันนี้เราใช้ปุ๋ยของม้าบินนะครับผมICP นะครับเป็นของม้าบินนะครับเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับสูตร40 46 00นะครับผมตัวนี้ก็ลองดูซิว่าจะใส่ไปได้แบต1ก้อนจะบินได้หมดถุงไหมนะ ดู แหม อ้าวนะครับผมง่ายๆนะครับแค่เวลาเราใส่ถังปุ๋ยเสร็จเราก็จะมาเข้าหน้าโหมดการบินหว่านปุ๋ยนะครับ หรือว่ามาเลือกจาก C นะครับเปลี่ยนมาเป็นตัวไหนครับ
ดีครับ
มาเป็น D นะครับผมเป็นโหมดหว่านปุ๋ยนะครับมาดูรอบจานหว่านของเรานะครับที่เราตั้งเอาไว้นะครับผม อยู่ที่ขนาดนี้นะครับผมรอบต่ำสุดเราก็ตั้งได้ถึง 1,000 เลยนะครับแล้วก็จานหมุนสูงสุดตามจริงมันไปถึง 2,200 แต่เราเอาแค่ 2,000 พอนะครับผมนะฮะนี่ก็เหมาะกับการหว่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่นี้เองครับก็สามารถหว่านปุ๋ยได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ Action นี่ก็เป็นเจ้าของนาเนาะมาเห็นโดรนลำเล็กๆแบบนี้ทำงานแล้วรู้สึกว่ายังไงครับ
รู้สึกแบบมันคล่องแคล่วว่องไวดีครับ
คล่องแคล่วว่องไวเนาะเห็นเนาะแบตเตอรี่1ก้อน
ประหยัด ใช่ใช้หว่านปุ๋ยได้ลูกหนึ่งเลย
ลูกหนึ่งเหลือไหมมาดูดินี่แบตกระพริบไปแค่2ขีดเองนะแปลว่าแบตยังเหลืออีกเยอะเลยอันนี้คือหมดปุ๋ยไป50กิโลแล้วนะครับแล้วระบบงานหว่านเป็นไงเอ้ยงานพ่นเป็นไงมั่ง
เหลือ งานพ่นก็แจ๋วเลยครับ
แจ๋วเลยเนาะละอองแบบสวยเลยนะครับผมถ้ามี
ใช่สบายละออง ละอองสวยเลย
อยู่ที่บ้านนี้เป็นไงครับมีนาอยู่สัก50ไร่
สบายครับ
100ไร่
ใช่50 ไร่
100ไร่ไหวไหม
ไหวอยู่ครับ
200
200ก็ไหว
นะเนาะโอ้โหเป็นไงครับผมเนาะ
200ก็ไหวแบบเนี้ย
นะใช่ไหมได้ทั้งหว่านได้ทั้งพ่นเลยนะครับผมแบตก็ไม่เปลืองด้วยเนาะ
ใช่
คนเดียวไปทำงานได้สบายไหม
สบายครับคนเดียว
สบายมากเลยนะครับผม
ลำมันกระทัดรัดดีครับ
ใช่ไหมเนาะนี่ก็ออกแบบมาตอนแรกเหมือนกับว่ามันจะยกน้ำหนักได้ไหมที่ดูตอนแรกๆเลย
ใช่ เหมือนแบบกลัวแขนมันหักไงตอนแรก
หัวแขนมันหักนะครับแล้วดูเสียงใบพัดมันกับการยกน้ำหนักรู้สึกว่ามันออกแรงเยอะไหม
ใช่ครับ ไม่เยอะ
ไม่เยอะเลยเนาะ
สบาย
สบายสบายนะครับดูเสียงลมเสียงทำงานมันนะครับแน่นหนาเนาะ กระทัดรัดเลยสวยนะครับรุ่นนี้ทำออกมานะครับ น่าซื้อไหม
น่าซื้อ
พรุ่งนี้จัดสักลำ โอเคนี่นะครับผมอ้าวนะครับนี่ก็มาลองที่นาของ เกษตรกรโดยตรงนะครับเอามาให้ดูกันเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยมันหว่านได้สวยจริงไหมพ่นได้สวยจริงไหมนะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่เหลือเยอะไหม
52.3ครับ
ขึ้นกี่รอบไปแล้วขึ้น50กิโล
3 รอบ
ฮะ3รอบ
ใช่ครับ
เนาะขึ้น3รอบเลยโหสบายสบายอ่ะนะครับผมอย่างนั้นก็แบต4ก้อนพอแล้วเนาะ
พอแล้ว
ถ้าเรามีเครื่องปั่นไฟสักเครื่องหนึ่ง
สบายอยู่ครับ
โอ้หรู
รู้
นะครับหรูแล้วครับผมทำงานได้ทั้งวันเนาะแต่นี้เหมาะแบบอยู่บ้านนะครับพื้นที่
ถ้าใครมีไฟฟ้าก็สบาย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้มันมุดกล้ามุดได้เนาะเพราะว่ามันตัวเล็กกระทัดรัดเนาะอันนี้ พื้นที่เล็กๆได้ไหม
ได้ครับ
พื้นที่ใหญ่ๆ
ได้หมด
ได้เนาะผมว่าได้นะครับผม
เล็กๆได้ก็ต้องใหญ่ๆก็ต้องได้
ได้ไหมได้อยู่แล้วสบายสบายเนาะทำงานวันละ100ไร่นี้ จิ๊บๆเนาะแต่ถ้าวันละ50-60ไร่นี้
นอนเลย
โอ้โหนอนเลยสบายนะครับผมโอเค นะครับอย่างนั้นเคมได้เลยครับน่าจะแกนสึกไปแล้วครับ ครับผม
ฝากกดติดตามเพจโดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทยโดยเฮียเบิ้ลบินโดรนและช่องทาง YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรนด้วยนะครับ